สวัสดีจ้า มื้อนี้ กะวันที่ห้า สิงหา โอ้ย เห็นข่าวอั่น เห็นข่าวเห็นคราวไอ้ ท้าวเนรคุณไอ้งวดนี้ก็โอ้ยเนาะ เริ่มตั้งแต่มื้อน้องเสีย ร้องไห้ก๊ากก๊าก ทำทีเป็น เจ็บอกเจ็บใจ สิล้มสิตายว่าน้องตาย จากนั้นก็ไปแถหัวโล้น ฟันก็หลอหลอ ฟันก็หลอหลอคือว่าล่ะหวา แถหัวโล้น ก็จน ก็จนหมอปลา มาบ้าน กกอก สี่กอ หมู่บ้านสี่กอ จากนั้นก็ คุณ คุณหมอปลา คุณน้ำฟ้า พร้อมทีมงาน ก็มาบ้านสี่กอ หาแนวอยู่แนวกินมาจัดสรรปันส่วน อั่น หาอยู่ หาซื้อแนวอยู่แนวกินน่ะ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ อั่น ท้าวเนรคุณกับน้องเทิก ป้อนเขานั่นเขา บัดนี้ เวลาเขาไปหา อยู่เพชรบุรี พี่โลนซ่าเราก็โอ้ย ดูแล take care ฮอด ยูทูบบงยูทูบเบอร์ขนไป หมอปลากับภรรยาสาวสวยก็ดูแล ยิ่งกว่า อั่น ไข่ในหิน จักค่าเครื่องบอกเครื่องบิน จักแนวอยู่แนวกิน จักรถจักเรือ จักพาลูกเต้าเขาไปเที่ยว ชายหงชายหาด อั่น ญ้อนเขาว่าลูกเขาบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นน้ำทะเล พี่โล้นฟ้าเราเพิ่นก็ใจดีกับนางฟ้านางสวรรค์เพิ่น เพิ่นก็พาไปท่องไปเที่ยว ให้เงิน เอ๊ย บ่แม่น เอ้อ ให้เงินให้อยู่ ให้ อั่น ค่าตั๋วเครื่องบิน ซื้อตั๋วซื้อหยังลงไปให้ ห้องก็เปิดให้ซะ เอ๊ย เปิดให้อยู่ รถก็มีไปขับรับส่งอย่างดี เอาเว้าง่ายง่ายว่าเป็นแขกพิเศษเลยแหละ เป็นแขกพิเศษ เลาดีนำหลาย พี่โล้นฟ้าเราก็ดาย พี่หมอปลา คือกับเมียก็ดีดี ดีนำเพิ่น ลูกเต้าเขาก็ออนซอนหลาย รัก ซื่อว่าเจ้าของก็บ่ทันได้มีลูก ก็รักก็หอมลูกเขา จากนั้นก็โอเคล่ะ รักหอมกัน อั่น ถ้าว่าไป ถ้าว่า เอ้อ ช่วงนั้น อั่น เอ้ย มาเว้าอีแต่ตอนเราหาวนี่ อีตอนบ่หาวก็บ่ได้มานั่งเว้า อั่น ตอนนั้นเงินทองก็บ่มี ถ้าว่าไอ้ ไปออกรายกอกรายการอันใด คุณหมอปลาเพิ่นก็จัดให้ จัดให้แล้วเพิ่นก็ได้เงินได้ทองมาเพิ่นก็ โอ๊ย เพิ่นบ่เอาไว้ใช้ส่วนตัวเพิ่น แนวชื่อว่าค่าตัวเนาะ ค่าตัวเขาก็ให้คุณหมอปลานำ เขาก็ให้พ่อเนรคุณนำ พ่องูเห่าเว้าง่ายง่ายพ่องูเห่าซะ หมอปลากับ อั่น พ่อเนรคุณมันต้องเปรียบเทียบว่าชาวนากับงูเห่า มันจั่งสิถูก อั่น บัดนี้ คือว่าได้เงินได้ทองมาหมอปลาเลาก็เอาให้เบิด หกหมื่นเจ็ดหมื่นเลาก็บ่เอาไว้ใช้จักบาทส่วนตัวเลา ค่าตัวเลา เลาก็เอาให้เบิดก็โอเครักหอมกัน โน่นนี่นั่น บัดสิเป็นเรื่องเด้บัดนี้ บัดสิแผลงฤทธิ์เด้บัด งูเห่าเด้บัด ฟังเอาซื่อๆแล้วนิทานซื่อเด้อเรื่องเว้าอยู่นี่ นิทานค่ะนิทาน ไอ้งูเห่าสิแผลงฤทธิ์แหล้วบัด อั่น ก็นัดไว้กับนางฟ้า นัดไว้กับพี่โล้นฟ้าเราแล้ว นัดไว้กับนางฟ้ากับพี่โล้นฟ้าแล้วว่า อั่น สิลงมาบ้าน อั่น สี่กอ อั่น ก็เรื่องจับคนหลอกคนร้ายนี่ล่ะ เพื่อพยอกพยานนี่ล่ะ ท้าวก็จักจั่งใด จักเป็นบ้าขับรถเข้ากรุงเทพ โดยที่บ่บอกบ่กล่าวเขา อั่น ผู้ ผู้ อั่น นางฟ้าเราก็มาฮอดบ้าน บ้าน บ้านกกกอกเนาะ โอ๊ย เอ้อ สี่กอ บ้านสี่กอ นางฟ้าเรามาฮอดสี่กอ บ้านสี่กอ บ่เห็นซั้นแหล้ว บ่เห็นแหล้ว เห็นแต่ไงกึบ เอ้า ว่าซั้น คนเราเนาะ คบกันก็บ่แม่นผู้เด็กน้อยเว้ากัน ก็ผู้ใหญ่เว้ากัน ว่า อั่น ว่าสิมาพบมาเจอกัน สิมาคุยปัญหอกปัญหาเรื่องเราสิจับผู้หลอกผู้ร้าย อั่น คือจั่งสิมีพยานหลักฐานแหน่นี่ล่ะ ก็หั้นยังเป็นลึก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 นัยนัยกันอยู่ว่าซั้น โอ๊ย คนเนาะสู ขับรถมาจากพู้นเพชรบุรีพู้น เพชรบุรีมันก็สิบ่แม่นภาคกลางแม่นบ่ จนมาภาคอีสานเนาะ ขับรถก็จักสิจักชั่วโมงแหล้ว มาด้วยใจ อั่น มาด้วยใจ อยาก อยากจับคนหลอกคนร้ายให้มันได้ไวไว คนร้ายผู้ฆ่าน้องนั่นน่ะ อั่น มันก็เป็นตาเสียศูนย์อยู่มาฮอดผัดว่าขับรถเข้ากรุงเทพ เอ้า ว่าซั้น บัดนี้ ไอ้นางฟ้าคนสวยเราเพิ่นก็ต้องมารอเนาะ เพิ่น เพิ่นต้องมารออยู่ไอ้รีสอร์ท แต่ซื่อว่าเพิ่นเป็นแม่หญิงเนาะ เพิ่นก็เสียอกเสียใจเป็นการธรรมดานั่นล่ะ อั่น เลาก็จุกเลานะ ก็หั้นเข้าใจอยู่ดอก ขับรถขับเรือผ่านมาจักว่าจักจังหวัดกว่าสิมาฮอด อั่น แทนที่ก็บ่แม่นเรื่องแม่นราวของเลาอิหยังนักหนา เลาหั้นอยากมาช่วย เลาว่า อั่น โอ๊ย เว้าก็เว้าเถาะ เห็น อั่น เห็นคลิปนั่นแหม เห็นไอ้น้องน้ำฟ้าไห้แหม โอ๊ย หลิโตนชาติเลา อั่น เลาจุกหั้นล่ะ ก็ ก็สิแม่นเลาจุกหั้นล่ะ เลา เลาเลยไห้เนาะ บัดนี้แทนที่สิเห็นอกเห็นใจเลาเดะบาด เพิ่นก็ทำท่าขับรถบึ้งบั้งบึ้งบั้งมาจากกรุงเทพพู้น ขับรถมาฮอดแล้ว ไอ้คุณน้ำฟ้าเพิ่น เพิ่นก็ไห้เนาะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นอุกเพิ่นอั่ง เว้าง่ายง่ายว่าเพิ่นอุกเพิ่นอั่งนั่นล่ะ เดาเอาเนาะ เดาเอา อุกอั่งหลายเลาก็เลยไห้ อั่น ว่าเป็นหยังไว้นัดแนะกันไว้ก็จั่งบ่ได้ ก็จั่งบ่ฟังบ่หยังกันแหน่หั้นนะ แม่นบ่ล่ะ อะ บัดนี้ อั่น พอเห็นเลาไห้ YouTube พวกยูทูบเบอร์ไอ้กลุ่มของไอ้บักนรกบ่อยากนี่ล่ะ บักสัตว์นรก อั่น ผีบ่อยากนี่ อั่น แทนที่สิเห็นอกเห็นใจเลา อั่น ไปสั่งให้เขาลบคลิป สั่งให้ยูทูบเบอร์เจ้าของนั่นแหม ลบคลิป อันนี้เรื่องจริง อันนี้เห็นคักคัก มีคลิปเบิ่งอยู่ อยู่ในคลิป ไอ้ถึงว่ามันสิลบก็เถอะตอนนั้น ไอ้คลิปที่เขาเก็บแกะไว้มันต้องมีล่ะ มีอยู่แล้ว อั่น เอาว่าซั้น เราก็เห็นเนาะ เราก็ว่าอียายคือสิเป็นจั่งซี้ อั่น พู้นล่ะ LINE เริ่มออกมา LINE เริ่ม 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 เริ่มออกมา อั่น ก็โอเคล่ะ ก็ว่า อั่น อือ ก็คือว่าล่ะเนาะ ก็ว่าดีกัน ดีกันแล้วฮอด บัดนี้ผู้ผัวเดะ เอ้อ ลืมบอกไปว่า อั่น น้ำฟ้าเพิ่นก็ลงมากับกลุ่มทีมงานของเพิ่นเนาะ พี่โลนซ่าหมอปลาเราเพิ่นก็อยู่พู้นล่ะ เพชรบุรีพู้นล่ะ เพราะว่างาน <coughs> หน้าที่การงานเลาหลาย <coughs> ขอโทษขออภัย อันหน้าที่การงานเลามันหลายแม่นบ่ เลาก็เลยบ่ได้มา เลาก็ว่าสิตามมาทีหลัง พอมาเห็นเหตุการณ์นั้นขึ้น เมียเลาก็โทรหาเลาซั้นแหล้ว เลาก็โห่มร้องไห้ อั่น ร้องไห้ล่ะเนาะ เลาเสียใจ เลาก็เป็นแม่หญิง เลาก็โทรไปบอก อั่น โล้นซ่าเราพู้นล่ะ โล้นซ่าเราเลาก็ใจเด็ดอีหลีเดะ เพิ่นนั่นก็ดาย เพิ่นก็สั่งให้เมียเพิ่นกลับไปโลด เพราะว่าเพิ่นก็ว่า ถ้าบ่ไว้ใจน่ะเพิ่นบ่ปล่อยให้เมียเพิ่นมาเดะ เพิ่นก็รักคิดว่าเป็นพี่เป็นน้อง อั่น คิดว่าบัก อั่น งูเขียวงูดินนี่ เป็นพี่เป็นน้อง อั่น เพิ่นก็จั่งให้ลูกให้ เอ้ย เพิ่นก็จั่งให้เมียเพิ่นให้ทีมงานเพิ่นมา บัดนี้ล่ะมาเฮ็ดจั่งซี้ เพิ่นก็เสียใจบัดนี้ เพิ่นก็เอิ้นเมียเพิ่นเมือบัด บัดนี้ก็ทีมงานของเพิ่นนั่นล่ะก็ห้ามไว้ ก็คือว่าอยากให้ปรับความเข้าใจกันโน่นนี่นั่นก็คือว่านั่นล่ะ เราก็ โอ๊ย ตอนนั้นก็เชียร์ให้เลาเมือพู้นแหล้ว บ่อยากให้เลาอยู่เดะ อั่น จั่งใดบุ ยามมื้อโซ้มื้อเช้ามาก็จั่งดีกันคือใดบุ เพิ่นก็ซื้อแนว อั่น คุณน้ำฟ้ากับทีมงานนี่เนาะ เพิ่นก็มา อั่น อยู่ อั่น รีสอร์ทของ อั่น คุณกี